โห มา เดี๋ยว
โอ้โหทาง
สุดยอดเลย
เมื่อสามปีที่แล้วพวกมึงมาที่นี่เพื่อถ่ายหนังสั้นอย่างเดียวเลยเหรอวะ ทุ่มเทชิบหาย
ไม่อะ กูว่าไอ้ปอมอยากอวดว่าบ้านมันรวยมากกว่า ถ้าหุบเขานี้ซื้อได้นะ พ่อแม่งคงซื้อหมดแล้วกูว่า แต่จะว่าอะไรได้วะบ้านแม่งรวยจริงอะ เวลาไอ้ปอมอยากทำอะไรอะ พ่อแม่มันก็ทุ่มให้สุดตัวเลยเว้ย แค่ถ่ายหนังสั้นกากๆอะ พ่อแม่งซื้อกล้องให้ราคาเป็นแสนแม่งโคตรบ้า
เออ แล้วสรุปพวกมึงกับคนที่ชื่อนนท์นี่ยังไงกันวะ ทำไมพวกมึงต้องกลัวมันด้วย